อบบ้านเนี่ยไปดูว่าบ้านเก่าเขาเป็นยังไงแล้วบ้านใหม่เป็นยังไง โอ้สาหัสนะ นี่คือเจตนาจริงๆที่เราได้ทำแต่นี้ ทำไมถึงมันใหญ่โตอย่างนี้ พอเราสร้างบ้านเสร็จแล้วเราจะไปมอบบ้านให้กับ ตัวน้องทหารลูกทหารเนี่ย มันก็ต้องมีกำลังพลของเราไป เป็นเกียรตินะครับไม่ใช่อยู่ดีสองคนผมคนหนึ่งกับพ่อแม่เขามันก็คงไม่เหมาะ ก็เลยกำลังเข้ามา ที่พอทหารเข้ามาปั๊บมันจะมาเฉยๆมันก็คงจะ เสียไปเปล่าๆน้ำมูกน้ำมันก็จับมันเดินนะ ซ้อมเดินนะ เพราะว่านั่งโต๊ะมากแล้วก็จับเดินบ้าง ก็เดินมา บางส่วนก็พัฒนาวัดแยกมาแล้วก็พัฒนาโรงเรียนพัฒนาบ้านอะไรไป อ่ะที่ลูกน้องผมมา เยอะแยะ ทางท่านจะนิ่งดูดายได้ยังไงใช่ไหมครับท่านนายก อ่ะ มาไหมก็ทางนี้ก็ทางเราก็มา ทางนั้นเอาหน่วยแพทย์มาเลยเป็นไงอ่ะก็มา พอหน่วยแพทย์มากองหนุนมีไหมอ่ะมีก็เอา สัตดีมา เอาผ่านศึกมา เอาอะไรต่อมีอะไรมา ก็มาผสมปนเปกันก็กลายเป็นงานแบบนี้ ผมขอย้ำกับ ท่านทั้งหลายว่า สัตดียุคใหม่สัตดีไหน สัตดียุคใหม่ท่านมีอะไรไปถามเลย ยกตัวอย่างเช่นว่าที่คำถามที่ได้ถามบ่อยๆก็คือว่า ลูกผมขนาดเนี้ยตัวเขาขนาดเนี้ย เป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่เป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้จะได้เป็นทหารไหมจะเป็นทหารไหม ถามเลย โอเคไหม เราตอบเลยว่าเป็นหรือไม่เป็น นะ อันนี้แบบนี้เลย พาลูกหลานท่านไปดูตัวเลยให้สตรีเขาดูตัว อย่างนี้ไม่น่าเป็นอย่างนี้น่าเป็นอย่างนี้จับฉลากอย่างนี้ดีหนึ่งประเภทหนึ่งแน่นอนอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำให้ ไม่เสียตังค์ ให้คำแนะนำเลย เพราะว่าพอเมื่อทางสัตดีเขาดูตัวแล้วเขาว่าอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ต้องไปรอจับฉลากอย่างนี้ไม่น่าเป็นเนี่ยท่านก็จะได้บริหารเวลาบริหารลูกหลานท่านได้ว่านี่จะไปทำงานนู่นนี่ไปทำงานนี้มันได้เลย ถ้าเขาไม่ทำเนี่ยมาบอกผม เพราะทุกจังหวัดที่ผมรับผิดชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุดรหนองบัวหนองคายบึงกาฬ สกลนครนครพนมเนี่ยแต่สกลนครนครพนมก็มีหน่วยรองผมรับผิดชอบไปผมดู4จังหวัดละผมก็จะพูดอย่างนี้ นะครับ ส่วนผ่านศึกไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาดูแลกันอยู่แล้ว ที่ สักไคใช่ไหมครั้งที่แล้ว โพตากของหนองคายนั่นโอ้โห อำเภอที่สุดลึกลับอ่ะไม่ดีถ้าไม่ตั้งใจไปก็คงไม่ได้ไปเพราะว่าทางมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยน่าจะสาหัส ก็แนะนำอะไรเข้าไปอยู่ ครับวันนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ผมขออภัย แต่อย่างไรก็แล้วแต่งานวันนี้เกิดขึ้นได้ก็จากพวกท่านทุกคนที่ ได้ช่วยกันผม ในฐานะของทหาร นะครับ ฐานะของผู้ปกครองของพลทหารที่ได้รับบ้านใหม่เนี่ยก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือกันครับขอบคุณครับ